กับสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมาพอกันอีกแล้วก็สองจิวบานาเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กะบ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยเลี้ยงลูกวนไปเหมือนเดิมจ้ามาเบิ่งน้องไทกล้าจะจิว นี่เอาเพิ่นนอนเล่นพี่น้อง น้องไทกล้าเอ้ยนี่เอาเพิ่นนอนเล่น อืม เลี้ยงลูกวนไปพี่น้องเอ้ย ไม่ชอบนะครับ นี่ เจ้าเจ้าเพิ่นนอนเล่นเพิ่นบ่ร้อนบ่รับพี่น้องเอ้ยมีแต่กินนมดูดนมแม่ตลอดเลย น้อง ไทก้าเอ้ย ไทก้าเอ้ยจุดจุดจุดพุดพุดพุดไทกล้า สบายดีป่ะลุง นี่มึงเนี่ยโอ้พี่น้องความแข็งแรงเพิ่น โอ้ สิไปเลย ฮะ บ่ได้ใส่ผ้าอ้อมเออบ่ได้ใส่แพมเพิร์สพี่น้องกลางเว้นนะจะจิ้วใส่ผ้าอ้อมแบบนี้เอาเที่ยวเหี่ยวตลอดเลย นี่ ไทกล้าเอ้ยเอาหาหนาออกมาแล้วลูกเออหาหนาออกมา หาหนาหิวอีกเลยพี่น้องหากินอีกเลยน้องนะน้องไทกล้าเอ้ยบักอ้ายสบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงเอ้ยนี่เลี้ยงลูกวนไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังเลี้ยงแต่ลูกนี่แหละจ้าอยู่เฮือนกับลูกสองคนน้องอันใหม่ไปโรงเรียนมาพ่อใหญ่ไปหับ แม่ใหญ่ไปฝ่ายโรงเรียนออกมาหน้าแหละพี่น้องเอ้ย เจ้าหน้าที่จิ้วก็เอาลูกแหละ <laughs> เอาเปิดนอนเล่นซื่อๆดอกบ่แม่นสิให้นอนอันนี้ดอกพี่น้องเพราะว่าคอยังบ่แข็ง เจ้าน้อยทับอันจมูกตัวเองเด็กน้อยนะเฮาบ่ได้เอานอนอันนี้ดอก เอาเพิ่นนอนเล่นซื่อๆเพราะว่าเพิ่นงอแงเพิ่นแบบว่า งอแงกินแต่นมตลอดพี่น้องเอ้ยแหนนมสจิวแต่เช้ามานี่ยังบ่นอนเลยนี่นะนี่แหนนมแม่ตลอดเลย นี่ก็อ้าปากหากินอีนี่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  แหนนมแม่แต่เช้ามานี่ยังบ่ได้รับเลยพี่น้องเอ้ยแม่ต้องตื่นแต่เช้าซักผ้าซักหยังกินข้าวกินน้ำอาบน้ำให้แล้วแต่เช้าอีกแล้วพี่น้องป้าลุงเอ้ยคอยหิวอีกแล้วเด้อ ป้าลุงเอ้ยเบิ่งพี่น้องเนี่ยบ่ฮอดเดือนเช้าหามื้อนี่เบิ่งหน้าตา เนี่ยเสร็จแล้วค่ะป้าลุง น้องไทก้าอาบน้ำเสร็จแล้วครับใส่เบิ่งคนอาบน้ำงามอยู่บ่เกี่ยงอยู่บ่เบิ่งดูหน้าตา อีน้องไทก้าอาบน้ำเสร็จแล้วครับป้าลุงอาบน้ำแล้วแหละจ้า น้องไทก้าอาบน้ำแล้วละจ้าหอมบ่หอมบ่ หอมอยู่บ่อาบน้ำนะหอมบ่ลูกหอมอยู่บ่เฮ้ย เด็กสาวหาวันได้นี่นะเห็นบ่ ฮอดแล้วว่าสาวหามื้อนะลูกเออบักหลาได้สาวหามื้อแล้ว เอ้ยนี่ เอ้ยฮ้อนอากาศฮ้อนพี่น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮ้อนไทยฮ้อนว่าเลยนี่ น้องไทก้าอาบน้ำเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยชัดจิ้วก็ชัดแทบสิบ่ได้เฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ยน้องบ่นอนลูกบ่นอน ลูกบ่หลับบ่อีแม่นะคะพี่น้องก็จะเป็นประมาณนี้ อ่านี่คุณลูกดูคุณลูกดู กินข้าวก็แล่นเอาพี่น้องเอ้ยยำยำข้าวก็ฮอดบ่แหลกฟ้าวแฮง เพิ่นนอนน่ะ กินข้าวเช้าจิ้วกินข้าวอัน ข้าวเที่ยงนั่นเมื่อกี้นี่สามโมงนี่แหละพี่น้องเอ้ยวางสามโมงเลยอันนี้ก็สามโมงครึ่งเลย เนี่ย เพิ่นนอนน้อยหนึ่งจิ้วกินข้าวก็บ่แล้ว ให้คืนนี้นี่ ก็เลยเอาเพิ่นไปอาบน้ำซะบัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่เอาไปอาบน้ำแล้วก็จะเป็นอารมณ์ดีนิดนึงนะคะ นั่นน่ะนอนนะปลาลุงนะ เอาแล้วนะเขาแค่ อืมอะโนโน อะโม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 เนี่ย พี่น้องเอ้ย นี่เด้อไทกานี่นะ ไทกานี่บ่ยอมนอนเด้อป้าลุงเอ้ย แอบแต่แม่แม่นี่เด้อ จะแอบแม่แม่ร้ายเด้อป้าลุงบอกนะลูกจะแอบแม่แม่ร้ายนี่เพิ่นเขาเพิ่นถูกความนี่พี่น้องเวลาแม่เว้าแล้วเพิ่นฟังได้ นี่ เวลาแม่เว้าแล้วฟังนะ เฮ้ย เด็กยังบ่ได้ฮอดเดือนพี่น้อง เด็กน้อยคุมื้อนี้ฮู้ความไว ฮู้ความไวเห็นหุ่งไวพี่น้อง หาวหาว ว้าว เหงื่อ สอดกระเตี๋ยว <laughs> พี่น้อง สอดกระเตี๋ยวอ้าวบ่ได้ใส่แพมเพิร์สใส่หลายก็บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ยสจิวซื้อมาไว้อยู่แต่ว่า ประหยัดใส่ใส่แต่ยามเพิ่นนอนกลางคืนกลางเว้นกะสจิวก็สิใส่อันไหนก็เปียกตลอดแหละพี่น้องเอ้ยเหี่ยวเนาะเด็กน้อยแรกเกิด เด็กน้อยแรกเกิดแล้วก็กินแล้วก็เหี่ยวแล้วก็ขี้ออกพี่น้องเอ้ยขี้มื้อละหลายรอบเหี่ยวก็มื้อละหลายรอบ อ้อมสจิวอันซักคู่มื้อ อ้อมนี่นะ ถ้าเราใส่แพมเพิร์สหลายก็มันก็เปลืองพี่น้อง คู่มื้อนี่เศรษฐกิจบ่ดีมีหยังก็แพง อะดึงดึงดึง ดึงดึงดึงแงนเบิ่งเพียงลูก อะแงนเบิ่งหยังเด้ อะแงนเบิ่งหยังเด้ อืมพาเพิ่นออกมาสูดอากาศพี่น้องเย็นลมวอยๆอยู่เด้ อารมณ์วอยวอยยืนใจร้อยขี้หอบผู้บ่าว เบิ่งลำของ รถโค้งไหลลงยาวๆยันคือหัวใจผู้บ่าวบอกฮักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทยบ้าง หืม หืม ส่งยังแบดแชทยังปล่อยเธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอยบอยบอย ไม่ใช่เอาน้องนั่ง เอาน้องไทกล้านั่งนะคะ น้องไทกล้านั่งนะคะ ตึงตึงตึงอาป้าลุงเอ้ยโอ้ยคอมันแข็ง ป้าลุงเอ้ยเบิ่งเบิ่ง อันนี้อันหนักขึ้นลูกอันหนักขึ้นแงบ จะเห็นเพิ่นเลยเพิ่นบ่เลยแง่ บ่เลยพี่น้องเอ้ยกินนมแต่โดนนั่นแหละ เลยเลยเออมีแต่หาวอันนี้ เห็นอะไรก็บ่ให้เพิ่นอาบน้ำเพิ่นสบายโตเพิ่น ก็แบกแบกจะสิแบก อัดพูดดด แบกน้องไทกล้านะครับอันเด็ก แบกให้เพิ่นเลยเอ้าหันหน้าลูกเออหันหน้า หันหน้า โอ้ยเมาปะคนเมาพี่น้องเอ้ย มาเลยเลยเลยมึงน่ะ แล้วหันหน้าไปลูกมึงลูก เอาเลย เออ อืม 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 อืมอืม อืม อืม อืมอืม อืมเอามาสูดอากาศข้างนอกพี่น้องเอ้ย พาน้องไทกล้าออกมาสูดอากาศข้างนอกครับป้าลุง ป้าลุงครับอืม เราเพิ่นก็รับเลยนี่เพิ่นอาบน้ำ มึงหนาเพิ่นพี่น้อง <laughs> มึงหนาน้องไทกล้าอะดื้อ ป้าลุงนี่ อืม อืม สิรับเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ทันนอนเด้อมื้อ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์โอเคเด้อพี่น้อง มาฮอดนี้สจิ๋วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับการอยู่สองแม่ลูกอยู่เฮือนก็ได้พี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นประมาณนี้แหละเด้อจ้า น้องไทก้าก็บ่ค่อยเป็นบ่ค่อยนอนปานใดพี่น้องเอ้ยโอเคเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวจิ๋วเฮ็ดคลิปต่อไปนี่เด้อพี่น้องเด้อจ้าบ๊ายบายอ่ะบ๊ายบายลูก อ่ะบ๊ายบาย อ่ะบ๊ายบายโอเคเดี๋ยวสาวจิ๋วขออนุญาตเอาน้องไทก้านอนกันเด้อจ้า